ถูกไหมฮะเออถ้าคนนี้เขาไม่ทันเราเขาอ่อนด้อยกว่าเราอย่าใช้คำว่าโง่เลยเดี๋ยวมันหลายคนโง่ นะฮะถ้าเขาอ่อนด้อยกว่าเราเราแนะนำติติงติเตือนพยายามช่วยกันดึงกันขึ้นมาอันนี้ไม่ถูกก็ชี้ทางให้มันถูกให้มันสว่างแล้วเมื่อมันถูกแล้วก็เอาวิธีการที่มันถูกถูกไปปฏิบัติไปแก้ไขถ้ามองว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นทำพูดไม่ถูกอันนี้ไม่ถูกนะไหนขอดูตัวอย่างซิอันนี้ควรจะเป็นแบบนี้ควรจะเป็นแบบนี้เอามาแก้ให้เขาแก้ซิแต่อันเนี้ยไม่ใช่ไม่มีเลยมาให้เขาว่ามันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้เอามาให้เขาดูอ่ะไม่มีอย่างเงี้ยมันไม่ถูกอ่ะอย่างเงี้ย จริงไหม ในตอตอไร้สดเยอะมากครับสมควรไหมทุกวันนี้ไหนเห็นไหมเหมือนผมบอกผมเคยถามอาจารย์เบียร์เรื่องนี้เรื่องพระไลฟ์สดในตอตอไหมท่านถามท่านบอกว่าอาจารย์เบียร์บอกว่านะฮะถามว่าไลฟ์ได้ไหมก็ไลฟ์ได้แต่ว่าไม่ควรจะเป็นพระกดเล่นเองอ่ะเหมือนผมไปเห็นหลวงพ่อรูปหนึ่งใส่เพลงอีสานหน่อย ทำตาอย่างเงี้ยใครเคยเห็นบ้าง ผมนี่ก็แสเนาะเห็นเยอะนะเพราะผมก็เป็นดาว ติ๊กต็อก เหมือนกัน นะฮะผมก็แสนะเห็นเห็นพระรูปหนึ่งท่านอาวุโสแหละเยอะๆเลยเห็นไหม ทำอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยน่ารักน่าชังมากเลยนะหลวงหลวงหลวงปู่หลวงตาท่านหนึ่งอะนะฮะแล้วไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าอ่านคอมเมนต์ไม่ออกนะฮะผมใส่รุ่นนั้นนะไม่เห็นแล้วล่ะคอมเมนต์อ่ะแต่แต่เลือกเพลงได้นี่งงมากแต่ทำเงี้ย อย่างเงี้ยเห็นนะไม่ใช่ว่าไม่เห็นแลบลิ้นด้วยกันเห็นเราก็เห็นเราเห็นแบบเนี้ยแล้วจะให้เราไปไหว้ได้ยังไงอย่างเงี้ยจริงไหมฮะเห็นด้วยกันเนี่ยทุกคนก็เห็นน่ะ หลวงตาติติค่ะเห็นไหม เราก็เห็นแล้วแบบเนี้ยมันเสื่อมไหมล่ะศาสนาน่ะ เออควรไลฟ์โดยลูกศิษย์ค่ะเห็นไหมอ่านั้นถูก นะฮะรู้ถูกอาจารย์เบียร์ไม่มีนาฬิกานะผมเห็นนาฬิกาอาจารย์เบียร์อยู่เป็นเป็นไอไอไอคล้องๆอ่ะนะฮะเป็นนาฬิกากลมๆอ่ะไม่ใช่นาฬิกาสายของเรานะนาฬิกากลมๆอ่ะดึงขึ้นมาดู นะฮะ ผมก็คนแสเหมือนกันเนาะสารแหน่เหมือนกันเห็นหมดนะ อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมก็เห็นพระ วัยรุ่นมานั่งไลฟ์กันกำข้างกำคืนนะมานั่งไลฟ์สดกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพูดไป นะฮะไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ นะว่าไปว่ายังก็ว่าไปไปด่ากับโยมกับมีบาทนี่ลังคนน่ะด่ากันกับโยมก็มีมั่วซั่วไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะทีแรกเห็นว่าจะมีทนายร่วมด้วยฮะ ที่ไหนอ่ะอย่าแซวเรื่องจริงพี่ทนายทนายทำน่ารักค่ะห่มเหลืองทำตัวไม่สมควรเองนะฮะประชาชนมันก็มองอีกแบบหนึ่งอ่ะนะฮะแล้วจะอยู่กันยังไงนะฮะสันติ สันติคือส้นติเหรอนะฮะ ใครอ่ะเบอร์เบอร์โทรศัพท์เหรอพี่ส่งในด้อมได้ไหมอ่ะ ทนายบ้านไหนนี่ผมคนกุมภาวาปีฮะ ตั้งแต่เจอพุทธวจนะเนี่ยนะครับเนี่ยเหมือนกับพุทธพุทธจนอะไรอย่างเงี้ยก็คำแหละเล่นคำอะไรกันจับผิดนิดนิดหน่อยหน่อยมาเฮ้ยวุ่นวายเนาะ นะฮะ พระบางรูปก็ไม่น่าเคารพ คิดว่าพระสันติจะฟ้องอาจารย์เบียร์ไหมไม่ทราบเนาะ แต่ต้องถามว่าผิดตรงไหน ผมถามหน่อยเถอะผิดตรงไหนอ่ะผมก็ยังเปิดไม่เจอนะว่าผิดตรงไหน นะฮะ ผิดตรงไหนก่อนอย่าไปร้องเขามั่วนะอันนี้เป็นห่วงนะ ไปร้องเขามั่วโดนเองนะบอกก่อนนะได้ออกจากพระนะผมบอกก่อนนะ มั่วซั่วนี้ได้ ออกจากพระนะอย่าไปหาทำนะ เออ เนาะ เห็นพี่ธรรมราชแกโพสต์เนี่ยไม่มีอะไรเลย เอฟ ซี อาจารย์เบียร์ครับ เมื่อวานนี้ยอเลยครับผิดที่ดังเกินไปอันนี้อาจจะใช่ทีมพระนี่แหละค่ะเหมือนว่าทนวยจะเข้า อะไรแอดเวนเจอร์หรือว่าอะไร ก็ออกก็ดีนะภาพแบบนี้จะฟ้องท่าเดียวเลย นะฮะเออผมก็ได้เจอหน้าท่านนะเห็นว่าท่านเหลือกหลักไปหน่อยนึงนะฮะว่าผมอยู่ในรายการด้วยนะฮะ เหรอผมออกรายการโหนกระแสได้ออกแค่สองนาที นะฮะบทมีแค่นั้น พระสงฆ์ฟ้องฆราวาสได้ได้ครับผมแต่ว่าเหมือนแพรรี่บอกอ่ะถ้าว่าฟ้องฆราวาสแล้วเนี่ยนะครับทำให้ฆราวาสติดคุกกับโดนนะพระออกนะ นะฮะซึ่งพระอาจารย์สมบูรณ์นะผมจำชื่อท่านได้กับพระอาจารย์สมบูรณ์กับพระมหาอะไรเนี่ยท่านก็เตือนอยู่นะฮะหล่อเลยสองนาทีค่ะจริงเหรอ นะท่านก็เตือนอยู่ว่ามันไม่ควรฟ้องที่จริงการที่พระจะฟ้องจะนู่นจะนั่นน่ะไปร้องสำนักงานพุทธไปร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เขาดำเนินเถอะให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาดูแลของเขาเองไม่ใช่กิจของสงฆ์เฝ้าไปนั่งสมาธิผุน นะฮะเฝ้าไปนั่งสมาธิผุน นะฮะ พระอาจารย์สมบูรณ์ท่านเตือนด้วยสตินะครับท่านก็ชัดเนี่ย นะอาจารย์เบียร์ก็ยอมรับอ๋อพระอาจารย์วัฒนา นะฮะก็เนี่ยเขาก็ติงมาอาจารย์เบียร์เขาก็ยอมรับนะ ว่าบางสิ่งบางอย่างก็ต้องก็ต้องดูเหมือนกันก็แก้เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าติงเขาได้เห็นและผลแบบนี้แล้วเขาเอาไปแก้ นะ เออพระพระอาจารย์สมบูรณ์ฝากหนังสือมาหลายเล่มอยู่เดี๋ยวต้องมาให้อาจารย์เบียร์นะ ฆราวาสเบียร์ก็ต้องสำรวมด้วยนะคะก็ต้องสำรวมก็ต้องมานั่งดูเหมือนผมบอกบริบทไหนที่ต้องแก้แต่เขาเชื่อว่าต่อไปเนี้ยเขาก็ต้องแก้เหมือนกัน นะฮะก็ต้องแก้ก็ต้องปรับก็ต้องให้มันเหมาะสม มันดังจน fever แล้ว ก็ต้องเอามานั่งให้มันเหมาะสมเหมาะควร นะฮะเขาไม่ดีก็ติงมาด้วยเหตุและผลลดได้ไหมโอเคลดได้ก็ว่าไปค่อยๆว่ากันสิให้โอกาสซึ่งกันและกันสิบ่แม่นว่าผิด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  สรุปคำหยาบมึงกูเป็นคำหยาบเหรอคะไม่รู้ครับด่ากับผัวไม่เห็นมันหยาบเลยเนาะพี่ นะฮะด่ากับผัวไม่เห็นหยาบเลยเนาะกูมึงอย่างเดียวเลยนะฮะดีไม่ดีเพิ่มอย่างอื่นมาด้วยซ้ำ นะจบโหนกลัวคนทำร้ายใช่ อาจารย์เบียร์เปิดใจฟังดีใช่ นะฟังแล้วถูกจริตก็ฟังต่อค่ะม่วนกุ๊บล่ะนะฮะเออม่วนดีสนุกดีบางคนมาฟังธรรมะบางคนมาฟังเอาสนุก ก็ไม่ได้เกลียดเขานี่เกลียดเขาหรอเขาด่าเหรอหรือว่าไงเกลียดเขา ฟังแบบสนุกสิ พรุ่งนี้น่าจะไปครับเซ็นทรัลพระรามสองบ่ายสามใช่ไหม เจอกันฮะพูดกับเพื่อนละกูมึงนี่หยาบเหรอ แพรรี่กับทนายฝากเตือนอาจารย์ด้วยนะคะอย่าให้อาจารย์สอนต่อ ตุยทีนี้ ไม่บอกให้สอนต่อไม่ได้หรอกครับก็ต้องให้สอนต่อฮะ ต้องให้สอนต่อก็ยังมีความจำเป็นอยู่เพียงแต่ว่าอันไหนที่มันเหมาะสมเหมาะควรแก่การแก่การเกิดประโยชน์ก็ต้องทำนะ ถ้าไม่เขาไม่ทำแล้วใครจะทำอ่ะ ให้พระอาจารย์สันติออกมาทำไหมล่ะเอาไหมล่ะ แล้วทำไมไม่ทำแข่งเขาล่ะ ที่จริงเหมือนผมบอกอย่าอิจฉากัน จริงไหมอย่าอิจฉากันสิอันไหนที่เขาไม่ถูกเราออกมาทำสิทำเหมือนเขาได้ไหม เออทำสิอันเนี้ยยโยมเบียร์ไม่ถูกนะอ้าวมันเป็นแบบนี้นะอ้าวสอนสิแล้วทำได้ไหมล่ะเออเดี๋ยวประชาชนก็ตัดสินเองว่าเขาจะให้เคใครอ่ะนะฮะมันบาปเนี่ยไอเราก็อยากพิมพ์แต่เคเคเคนะพิมพ์เคก็ไม่ได้นะฮะหัวก็ขนลุกกลัวบาปไปด้วยกูเคได้ไหมวะเฮ้ยเพื่อนเคมาหนึ่งตัวแล้วกูสักตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะเฮ้ยแม่งกูเคไปตัวหนึ่งแล้วกูตัวสองไปกูจะบาปไหมวะตอนแรกกูก็สนุกกับเพื่อนตอนหลังกูเริ่มคิดแล้วอย่างเงี้ย จริงไหมฮะเออก็สอนสิเหมือนผมบอกอย่าอิจฉากันอาจารย์เบียร์สอนไม่ถูกแบบเนี้ยความเป็นจริงเนี่ยควรจะเป็นแบบนี้มาสิตั้งมาสิปันเลยข้อละข้อละข้อเออมันเป็นแบบนี้ทางทางเราไม่เห็นด้วยเนื่องจากเป็นแบบนี้มาทีละข้อสิเดี๋ยวประชาชนเขานั่งดูเอง นะฮะน่าจะนั่งดูเองเดี๋ยวเขานั่งดูคิดอะไรเยอะแยะ นะฮะจริงไหมฮะเออนั่งดูเดี๋ยว เค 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 คอ เค คอ เค อย่างเงี้ยบาปเด้อสูอ่ะนะฮะ มะม่วงเกิดจากเม็ดมะม่วงนั่นแหละโตมาก็เป็นมะม่วง นะฮะต่อมามีคนมานะฮะมาตอนเอาเอาไปปลูกแล้วแม่มันต้องไปรับผิดชอบลูกมันด้วยตื่นก่อนนะบางทีอ่ะ นะฮะสวัสดีค่ะ นะฮะ เคต้องเข้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องให้ผมด้วยนะ K K K อ๋อ K เท่ากับคุณเหรอนะฮะโอ้ ชอบมากๆเลย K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  อย่างเดียว นะฮะกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะฮะงูเขียวสีอะไรคะนะฮะ ถามหาเลยโดนด่ามันก็เลยเป็นวาทกรรมผมฟังว่าคนฟังมาสนุกมากกว่านะคนฟังได้สนุกมากกว่า นะฮะติดตามแล้วขอบคุณครับพี่ทนายพัฒน์หล่อมากเลยค่ะจริงฮะเหมือนทนายเก็บกดนะคะไม่เก็บกดหรอกไม่ด่ามานานอธิบายบ้างสิบางทีก็จะมาฟังแต่ความลงความรักนะมนรักฝั่งเรากับฝั่งไทยมาฟังข้อกฎหมายฟังการวิพากษ์วิจารณ์สังคมบ้างมาฟังบ้างสิว่าผมพูดเก่งไหม ไม่ใช่มาฟังว่าเอ้ยทนายนี้เหมือนจะเป็นปากเป็นง่อยเว้ยนะฮะเหมือนทนายพูดไม่ค่อยเก่งเนาะนะฮะที่ไหนได้โอ้ยอาจารย์เบียร์ก็อาจารย์เบียร์เถอะเจอทนายพัฒน์คุยเข้าไปนี่น่าจะแรงเหมือนกันนะผมว่า นะฮะถ้าไม่แรงไม่คงไม่เจอกันวะผมว่าเนาะ จริงไหม นะฮะถ้าไม่แรงเหมือนกันก็คงไม่เจอกันอ่ะเนาะนะฮะ นั่งคุยกับอาจารย์เบียร์เนี่ยเสียอย่างเดียวนะเวลามันผ่านไปเร็วมาก ไม่รู้เลยจบตอนไหนจบลงด้วยวาทกรรมหรือว่าประเด็นหัวข้ออะไรเพราะว่ามันคุยไปเรื่อย คุยกับอาจารย์เบียร์คุยคุยไปเรื่อยวันนี้ก็นั่งรถตั้งแต่ขึ้นรถปั๊บก็คุยเลยก็คุยยาวจนถึงช่องสามนะหลังจากนั้นผมก็อยู่ในรายการต่ออาจารย์เบียร์ก็ไปต่อ นะฮะบางทีอ่ะเรา เราเนี่ยนะอยากคุยนะอยากคุยอยากอธิบายอยากอะไรบางมุมอยากคุยอยู่เหมือนกันแต่ว่า เต้าโล้นเหรอ นะ <laughs> คือเต้าโล้นนะบางทีเราก็อยากคุยแต่ว่าบางทีผมเข้าใจแกนะเพราะว่างานแกเยอะมาก นะครับเวลาแกสำคัญมากเลยนะเหมือนวันนี้สี่งานนี่เวลานาทีต่อนาทีเลยนะ นาทีต่อนาทีเลยนะที่ที่เขารีบอ่ะผมให้ให้ประชาชนที่ไปถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์เข้าใจด้วยนะไม่ใช่ว่าแกไม่อยากถ่ายแกอยากถ่ายกับทุกคนนั่นแหละเพียงแต่ว่า เวลาแบบบีบจริงๆแล้วเวลาเวลาแกไปรับงานอย่างเงี้ยการรับงานหรือว่าการการคุยกับเขาเนี่ยเกิดประโยชน์มากกว่าอาจารย์เบียร์อยากไปงานที่นะฮะมีประชาชนรอฟังแล้วมันเกิดประโยชน์แก่สังคมแต่ว่าจะไปงานเดี่ยวๆเช่นไปบ้านคนรวยคนเดียวอย่างเงี้ยแกไม่เอา นะเงินก็ไม่ต้องการอย่างเงี้ยอยากไปที่มันสามารถเผยแผ่ได้กับคนเยอะๆมากกว่า การอธิบายกับคนคนนึงแล้วไม่เกิดประโยชน์แกก็ไม่อยากคุยด้วยเพราะแกเสียเวลาเวลาแกสำคัญเกเวลาเขาอะสำคัญ เวลาคนมาจับผิดเขาอะสำคัญไหมว่างกันนักเนาะ นะเวลาโลกเหลือหนึ่งปีเออเขาก็พยายามทำของเขาเขาพยายามทำหน้าที่ของเขาเนาะแต่ไอคนที่มาดูเนี่ยแต่ละคนนี่ บ้าบอมากนะฮะว่างกันเนาะ นะฮะ เออนะฮะ แล้วก็ คนไหนที่ที่เข้ามาเวลาถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในท่าที่สำรวมด้วยนะหนึ่งไม่นั่งนะเพราะเดี๋ยวจะมีดราม่าไม่นั่งเขายืนเรานั่งไม่ได้นะเดี๋ยวดราม่าว่าเป็นนู่นนี่นั่นยกตนสูงส่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปกับพระผมก็นั่งดูอยู่ว่าแกนั่งฟูกไหมแกก็ไม่นั่งนะต้องนั่งต่ำกว่าพระนู่นนี่นั่นต้องไม่มีพระที่สูงกว่าอยู่อะไรหลายๆอย่างบางทีเราก็ ประดิษฐ์ประดอยให้เขาอะแต่เขาไม่เอาท่านต้องเข้าใจด้วยนะเหมือนผู้ยงผู้หญิงอย่างเงี้ย นะฮะ นะฮะเหมือนผู้ยงผู้หญิงมาอย่างเงี้ยมีโอบบ้างมีกอดบ้างอย่างเงี้ยไม่ไม่ควรนะก็ยืนถ่ายรูปสำรวมไปตามปกติอย่าเกินนะมึงไปเต้าโล้นเขาเขาไม่เอามึงหรอกนะฮะบางทีมึงก็ต้องตื่นก่อน นะฮะ พวกมารผจญนี่นะฮะบางทีก็ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายก่ายกองอ่ะเนาะ นะเขาก็ไม่ว่าหรอกนะฮะเพราะเขาใจดีเขาไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ดูไม่เหมาะสมเราเป็นผู้หญิงเราเป็นสตรีเพศ ด้วยนะฮะดู ความเหมาะสมด้วยนะฮะมันจะงามขนาดไหนเขาไม่เอาแล้วเขาประกาศชัดเจนว่าเขาไม่เอา นะฮะเข้าใจไหมเออก็ดูอยู่ นะฮะบางทีเราก็ต้องดูเองด้วยนะ นะฮะเต้าโล้นเนี่ย นะฮะไม่ถูกนะฮะเนาะบางทีผมก็ไม่พูดหรอกเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวอาจารย์นะฮะแต่เราในฐานะคนนอกนะเรามองก็ก็ไม่ควรนะนะ นะด่ามาลงที่ผมนะไม่ต้องไปด่าเขา นะฮะ เขาไม่เอาจ้านะฮะเออ รู้มากจริงๆใช่ครับรู้มากจริงๆฮะไม่รู้ไม่พูดหรอกฮะพี่พี่รู้เท่าผมไหมล่ะ นะเห็นไลฟ์วันนี้มีคนโอบอาจารย์ด้วยแล้วครับถ้าเหมาะสมเหมาะควร ไม่ได้ว่านะเช่นคนที่มีอายุเยอะบริบทมันมันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยเออก็ใช่อยู่แต่ว่าสาวๆเนี่ยนะฮะมันก็ไม่ควรไหมอ่ะต้องดูเจตนาเราด้วยนะมันมันดูออกมาแล้วภาพมันก็ไม่ดีไม่ดีไม่ใช่ไม่ดีต่อไม่ดีทั้งทั้งเราและเขาด้วยแหละ อันนี้คือเอามันเหรอแอดมินดูหน่อยสินะฮะ นี่มีคนรันโพสต์ผมเนี่ยแล้วก็เอามันเหรอหรือว่ายังไง นะฮะ คุยได้เหตุและผลมีปัญหาไหมล่ะครับไม่รู้ดีครับทำไมล่ะฮะพี่มีปัญหาอะไรอ่ะพี่ตื่นก่อนนะบางทีพี่ก็ต้องตื่นก่อนนะ นะฮะ อาจารย์ท่านรักษา ศีลอุโบสถแปดประการค่ะ นะฮะแอดมินผมไม่อยู่เหรอ ก็ไม่รู้ไงไม่รู้ก็ไม่ชอบก็ออกไปก็แค่นั้นเองพี่ นะฮะเนาะ เออเดี๋ยวผมสร้างให้พี่คนนี้เป็นแอดมินก่อนเป็นนี่ก่อน อ้าวผมเพิ่มพูดแอดมินเข้าไปอีกหนึ่งคนแล้วเอาไหม นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับเออเนาะมึงเอาลงหลุมไปก็เหมือนแม่จ้อเลยมึง นะทนายพัฒน์บล็อกเองไงค่ะไม่ให้คนอื่นบล็อกเดี๋ยวมันแปดเปื้อนมือผม นะอาจารย์สอนดีค่ะอย่าไปสนใจครับไม่รู้แต่มาปั่นเนาะคือไม่ค่อยตื่นกันนะทนายพัฒน์ทนายพูดถูกต้องครับขอบคุณนะคะผมพูดกลางนะไม่ได้เอียงด้วยซ้ำอาจารย์เบียร์ผิดก็ต้องว่าผิดนะ ไม่ใช่ว่าเข้าข้างอาจารย์เบียร์นะผิดเมื่อไหร่ก็ต้องว่านะ ทนายยืมมือค่ะมันเปื้อนสะบัดขี้เกียจล้างนะ นะฮะ อ่ะผิดก็ต้องติงสิอันนี้ไม่ควรบางทีเราก็ดูนะว่าอันเนี้ยโอกาสต่อไปมันจะเป็นภัยก็ต้องเตือนก่อน นะฮะแต่ถ้าเขายังไปต่อของเขาก็ต้องให้เขาจัดการเขาเองอ่ะถูกไหมฮะ นะฮะ พี่อย่าดันโพสต์ผมสิอย่าก๊อปวางสิตื่นบ้างทีนะไม่ชอบก็เดินออกไปไม่รู้ก็แค่เงียบอย่าเสือกโง่ฮะ เนาะ ไม่รู้ก็แค่เงียบครับอย่าเสือกโง่ นะฮะโอเคไหมคำตอบอะ เนาะ บางทีไม่รู้ก็แค่เงียบนะอย่าเสือกโง่คนอื่นเขาอ่านอยู่เนี่ยสองพันเจ็ดด้วยวันนี้คนดูเยอะนะ เออ เขาดูอยู่นะว่าใครใครโง่อะเนาะ ไม่รู้ก็แค่เงียบ ไม่ใช่ไม่ใช่แสดงความโง่ครับพี่เออตื่นนะบางทีก็ต้องตื่นเนาะ นะฮะ ผมขี้เกียจไร้สาระ แอดมินผมไปไหนอ่ะ อืมไปไปเที่ยวไปหนึ่งไปบักหำไปมึงอ่ะ นะฮะ ไม่รู้ก็ต้องเจอมาเยอะค่ะเออพี่เปี้ยวมาแล้วจ้ะเออ นะฮะ คือโอ้ยจะว่าว่าไงเนาะต่อค่ะกำลังได้ความรู้เลยเสียอารมณ์เลยเนี่ย ใครพูดดีเราก็ฟังค่ะเนาะถ้าไม่รู้ก็แค่เงียบฟังก่อนสิฟังเขาก่อน นะฮะฟังเขาก่อนแล้วเขาพูดไม่ถูกค่อยว่าเขาไม่ใช่ไม่ฟังปั๊บเอาอะไรไม่รู้เข้ามาด่าเขาเลยอย่างเงี้ยไม่ ไม่ควร นะ ไม่รู้ก็แค่เงียบฮะอย่างโง่ ฮะ แสดง ความโง่มาเนี่ยคนอื่นเขาอ่านดูฮะ ปวดหัว ที่ ป้าสิจะฟ้องอาจารย์เบียร์มันเข้าข้อไหมคะ มันเข้าข้อไหนนะพี่ พี่ว่ามันเข้าข้อไหนอะ <laughs> มันเข้าข้อไหนอ่ะก็งงอยู่เหมือนกัน เข้าข้อไหนก็ อยากรู้อยู่เหมือนกันอ่ะมันเข้าข้อไหน อธิบายสิชัดๆเลยจะเข้าข้อนี้นะมันสุ่มเสี่ยงตรงนี้ไหมบอกมาสิจะได้ศึกษาอ๋อโอเค ถ้ามันสุ่มเสี่ยงอธิบาย ไม่ใช่ว่าขู่มันปุ๊บจะฟ้องจะฟ้องจะฟ้องอย่างเงี้ยก็เลยงงว่าจะเข้าข้อไหนไอ้เราก็หาไม่เจอซะด้วยสิหรือเรียนมา โอ้นะฮะฟ้องเขาเด้อหาฟ้องอะไรมันเมื่อยไปหาเห็ดเถาะเอาเวลาเห็ดอย่างอื่นนี่ไปยัง มะม่วงโตจากอะไรมะม่วงโตจากเม็ดมะม่วงนะฮะ ให้ฟ้องไปเถิดครับศาลรับไหมฮะใครดังไม่ได้เลยครับแมนค่ะ พระสต เออตามมาเพราะอาจารย์เบียร์เพราะอาจารย์เบียร์นะคะอ๋อได้ครับขอบคุณกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้ามาคู่กับอาจารย์เบียร์กับแพรรี่ นะครับไม่มาแน่รำคาญนะฮะฟังไม่เข้าใจองค์การไม่ทันสันติแปลว่าพร้อมบวก <laughs> หิวแสงเนาะพระไม่รู้พี่คิดว่าแกว่าไง ทนายพัฒน์ช่วยอาจารย์ด้วยนะคะถ้าโดนฟ้องไม่โดนหรอกไม่รู้จะโดนอะไรอ่ะ ดูแล้วหัวจะปวดนะฮะ อยากรู้ว่าตัวอย่างของอาจารย์เบียร์คนไหนฮะ เขาน่าจะศึกษาเขาน่าจะศึกษาพระหลายรูปนะ แต่แน่ๆเลยเน้นๆเลยน่าจะเป็นหลวงหลวง เอ่อหลวงปู่อินทวายนะ นะฮะ แน่นอน นะฮะ เหมือนพระปีนเสาเลยค่ะดันทุรังถู มีเรื่องกันค่ะเพิ่งเข้ามาใคร ผิดแล้วค่ะพระโตจากอะไรคะ พระก็โตจากการใส่ข้าวของโยมแล้วนะฮะถ้าไม่ได้กินข้าวโยมคิดว่าพระจะรอดไหมล่ะ นะฮะ เดินตามหลวงตามหาบัว นะฮะสายนั้นนะฮะถูกไหมฮะพระโตจากอะไรพี่ก็ถามแปลกถ้าถามอย่างนี้ผมจะตอบว่าโอ้ยโตจากแกนกินข้าวของโยมแล้วเนาะถ้าเขาไม่ใส่บาตรจะโตไหมล่ะผมอยากรู้อีกเหมือนกันนะเออพี่ก็ช่างกล้าถามเนาะ นะฮะถ้าโยมไม่ใส่บาตร พระจะโตไหมถามเลยนะอืม กรุบกริบกรุบกริบนะเนี่ย ถ้าเขาประจานก็ไปแจ้งความจับนอนแล้วครับฝันดีฮะ